นี่คือไก่ป่าตัวผู้น้ำหนึ่งพ่อพันธุ์ ครับ หูแดงอกแดงเนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับ เป็นไก่ป่าตัวผู้พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์หลักอยู่นี่นะครับ เลือดมันก็ ไปทางไก่ป่า 98% ขึ้นเนาะครับเนาะ นี่ครับ ลักษณะ ท่าทางให้เบิ่งนะครับเนาะ นี่ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงผสมพันธุ์ของไก่ป่าเนาะครับเนาะพอเข้าหน้าฝนก็ ไก่ป่าตัวนี้ก็สิ ขนคอดำเนาะครับเนาะสิบ่อยู่กับ ไก่ป่าตัวแม่สิอยู่แบบสันโดษเนาะครับเนาะ นี่ครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะอกแดงหูแดงเนาะครับ นี่ครับ พันธุ์ผสม สองตัวบนนั่นคือไก่ป่า ตัวแม่ น้ำหนึ่งมัดเนาะครับเนาะ แล้วก็ที่อยู่กับตัวผู้นั่นก็คือไก่ป่าน้ำหนึ่งมัดเนาะครับเนาะ ยกเว้นตัวนี้คือ ไก่ต่อเนาะครับเนาะนี่คือไก่ต่อ ต้องเอาไก่ต่อมาไว้นำเนาะครับเนาะตัวแม่เนาะครับอย่าเอาไก่ต่อตัวผู้ถ้าเอาไก่ต่อตัวผู้มาไว้ ตัวผู้ไก่ป่าตัวนี้มันสิบ่อยู่มันสิเข้าป่าเนาะครับเนาะเพราะมันสู้ไก่ต่อบ่ได้เนาะครับเนาะ ยกเว้นมันชนะไก่ต่อมันถึงจะอยู่ได้เนาะครับ นี่ครับ เบิ่ง หางใบพัด5เส้นหางชัย2เส้น นี่ครับ2 ปีกว่าแล้วก็ยังหางแบบนี้ครับ ถ้าเป็นไก่ต่อนะหางสิเป็นพวงบลุมมะลำเนาะครับเนาะไก่แจ้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเนาะครับเนาะ ไอ้นี่เป็น ไก่ป่า นะครับ ของผมมีหลายเนาะครับไก่ป่าตัวผู้ลูกพันธุ์ผสมเนี่ย มีประจำกับ40-50 ตัวเนาะครับเนาะปีหน้าแฮ่งมีหลายคักเนาะครับเนาะ เชื่อเลือดลอยเลยก็ว่าได้เนาะครับเนาะ เพราะว่าไก่ต่อตัวผู้ น้ำหนึ่ง F1 กับไก่ป่าตัวแม่น้ำหนึ่ง F1 เนาะครับเนาะเป็นเชื้อไก่ป่า ล้วนๆมาพอกันก็รับรอง นะครับ แต่ว่ามันก็อยู่ ในนี่แหละครับบ่ไปไสนะครับแต่ว่าวัดเบิ่งเนาะครับเนาะว่ามันสิไปบ่เนาะครับเนาะ